ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงทำแล้วได้บุญมากของ10อย่างในการจัดสังฆทาน พระท่านได้ใช้จริง และพระท่านจะได้ประโยชน์มากที่สุด ไม่นำบาป สำหรับผู้ที่ต้องการทำบุญถวายของให้กับพระสงฆ์หรือที่เรียกว่าการถวายสังฆทาน ควรเลือกซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่มีประโยชน์ต่อพระสงฆ์อย่างแท้จริง เพราะสังฆทานที่เราเคยเห็นตามร้านค้าสังฆภัณฑ์นั้น เนื่องมาจากผู้ซื้ออาจไม่รู้ว่าบางร้านได้มีการยัดกระดาษหนังสือพิมพ์ หรือกระดาษแข็งไว้ตรงก้นถัง เพื่อให้ดูเหมือนว่ามีของมากมายจนล้นปากถังซึ่งสิ่งของที่อยู่ในถังอาจเป็นของที่มีคุณภาพต่ำจนใช้งานไม่ได้ เช่น แปรงสีฟัน ขนแปรงแข็ง ผ้าอาบน้ำฝนชนิดบาง ข้าวสารเก่ายาหมดอายุ และยังมีสิ่งของอื่นๆ ที่พระสงฆ์อาจไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์อีกด้วย สำหรับ 10 อันดับสิ่งของที่พระสงฆ์จำเป็นต้องใช้ แต่มักไม่ปรากฏในชุดสังฆทาน อันดับที่ 1 เครื่องเขียนและอุปกรณ์การเรียน เนื่องจากในปัจจุบันพระสงฆ์ส่วนใหญ่มีโอกาสในการศึกษา จึงมีความจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์การเรียน โดยเฉพาะหนังสือนักธรรม หนังสือบาลี สมุด กระดาษ ปากกา และดินสอ เพราะต้องใช้ในการศึกษาพระธรรม อันดับที่ 2 มีดโกน ควรเลือกยี่ห้อที่มีคุณภาพ โกนได้เกลี้ยงเกลาเพื่อให้พระสงฆ์ได้ใช้ในการปลงผมได้อย่างสะดวกและปลอดภัย อันดับที่ 3 ผ้าไตรจีวร แม้จะเป็นสิ่งที่พบเห็นในชุดสังฆทาน แต่ส่วนใหญ่มักเป็นของที่ไม่ได้ขนาดและไม่มีคุณภาพ ดังนั้นผู้ถวายสังฆทานควรเลือกอย่างเหมาะสม เช่น ผ้าไตรจีวรที่ทำจากผ้ามัสลิน เพราะเนื้อผ้าเหมาะสมกับสภาพอากาศร้อนชื้น อันดับที่ 4 หนังสือธรรมะ สารคดี นิตยสาร หรือหนังสือที่ให้ความรู้อื่นๆ หากไม่สะดวกนำสิ่งของเหล่านี้มาถวายที่วัด สามารถสมัครสมาชิกรายปี หรือสั่งซื้อหนังสือจากสำนักพิมพ์ เพื่อให้ส่งตรงถึงวัดเลยก็ได้ อันดับที่ 5 รองเท้า แบบของรองเท้าที่นำมาถวายนั้น ควรดูตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่อาจจะลองสังเกตดูก็ได้ว่า แต่เดิมพระสงฆ์ที่วัดแห่งนั้น สวมใส่รองเท้าแบบใด อันดับที่ 6 ยารักษาโรค ควรถวายยาดี มีคุณภาพ และเป็นยาสามัญทั่วๆไป ที่ใช้กันในชีวิตประจำวัน อันดับที่ 7 ผ้าขนหนู ควรเลือกผ้าขนหนูที่เนื้อดีสีสุภาพ ไม่ควรมีลวดลายฉูดฉาด และไม่จำเป็นต้องมีสีเหลืองแต่อย่างใด อันดับที่ 8 เครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ในยุคโลกหมุนตามเทคโนโลยี วัดต่างๆจำเป็นต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการศึกษา และเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งยังมีหลายวัดที่ยังขาดแคลนอุปกรณ์เหล่านี้อีกเป็นจำนวนมาก อันดับที่ 9 ผลิตภัณฑ์และชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด เช่น น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างจาน ไม้กวาด และไม้ถูพื้น อันดับที่ 10 แชมพูสระผม เนื่องจากพระสงฆ์ต้องใช้แชมพูในการชำระหนังศีรษะก่อนการปลงผม ดังนั้นแชมพูจึงถือเป็นสิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่งนั่นเอง ไม่จำเป็นต้องจัดใส่ถังให้ครบ 10 อย่างนี้ก็ได้ แต่เลือกเอาได้ตามที่เราหาได้ หรือตามงบที่มี แต่ให้เลือกของที่ดีมีคุณภาพ บุญที่ได้ก็จะเลิศเช่นกัน ขออนุโมทนาบุญกุศลล่วงหน้า ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ ถ้ามีโอกาสให้ทำบุญถวายสังฆทานเอาไว้ การบูชาวัตถุมงคลนั้น ถ้าไม่ใช่เงินเหลือเฟือ อย่าไปดูของแพง ของแพงเขาไว้สำหรับคนที่ไม่เดือดร้อน บางคนเขาบอกว่า ชีวิตนี้เราไม่มีวาสนาที่จะได้สมเด็จวัดระฆังไว้ครอบครอง เพราะว่าแพงเกินเหตุ ก็เลยมีแต่นักการเมือง มีแต่เศรษฐีที่ครอบครองพระสมเด็จวัดระฆังเสียส่วนใหญ่ จึงมาตัดพ้อต่อว่าว่าเขาทำบุญอะไรไว้ คนจะรวยต้องมีทานบารมีมาก่อน โดยเฉพาะสังฆทาน ในอดีตเขาได้ทำเอาไว้ ปัจจุบันเขามีฐานะดี เราจะไปว่าอะไรได้ ไม่เหมือนกับอินทกะเทพบุตร ใส่บาตรทีเดียวรวยอื้อไปเลย ถามว่าอินทกะเทพบุตรรวยขนาดไหน รวยบุญ รวยชนิดที่แม้แต่พระอินทร์มา ท่านก็ไม่ต้องลุกให้ อย่างปัจจุบันในจังหวัดกาญจนบุรี ถ้าหากว่าพระเถระมา ทั้งจังหวัดมีที่อาตมาต้องลุกให้ท่านนั่งไม่ถึง10รูป ส่วนใหญ่ท่านหลบไปนั่งข้างหลังกัน ท่านบอกว่าให้พระอาจารย์เล็กนั่งข้างหน้า เพราะว่าทำบุญมาต่างกัน อินทกะเทพบุตรใส่บาตรครั้งเดียวในชีวิต แต่ต้องบอกว่าบังเอิญมาก เพราะว่าพระ6รูปที่ไปรับบาตรเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด อานิสงส์ของพระอริยเจ้าระดับสูงสุด บวกกับอานิสงส์สังฆทาน เพราะว่าไม่เกิน4รูป 2อย่างรวมกันเข้าไป มากจนไม่ต้องนับ ขนาดพระอินทร์มายังไม่ต้องหลีกให้เลย เป็นลูกน้อง แต่ผู้บังคับบัญชาการสูงสุดใน6ชั้นสวรรค์มาถึงยังไม่ต้องลุกให้ ส่วนอังกุรเทพบุตรทำบุญทำทาน เปิดโรงทาน4มุมเมือง ให้ทานทั้งกลางวันกลางคืน ตลอด 20,000 ปี ใครมาก็ต้องลุกให้เขา เพราะว่าท่านไปทำทานในยุคที่โลกไม่มีศีลไม่มีธรรม ให้ทานแก่บุคคลที่ไม่มีศีล ดีกว่าให้ทานสัตว์เดรัจฉานหน่อยเดียวเท่านั้น ดังนั้นพวกเราถ้ามีโอกาสก็ทำบุญเป็นสังฆทานเอาไว้ เนื่องจากสังฆทานไม่จำกัดที่ผู้รับ เพราะว่าผู้รับเป็นเพียงตัวแทนของคณะสงฆ์เท่านั้น ผู้รับจะอิเละเขละขละขนาดไหนก็ถวายไปเถอะ แบบเดียวกับที่เศรษฐีถวายสังฆทานด้วยความเคารพนอบน้อมสุดชีวิต แล้วก็ช่วยยกไทยธรรมไปส่งที่วัด ก่อนที่พระท่านขึ้นกุฏิจะต้องล้างเท้าก่อน เนื่องจากสมัยนั้นพระท่านเดินเท้าเปล่า เศรษฐียืนขวางตรงที่ล้างเท้าอยู่ พระท่านหยิบขันไม่ได้ พระท่านขอให้ช่วยหยิบขันล้างเท้าให้หน่อย เศรษฐีจึงเอาเท้าเขี่ยให้ คนเห็นก็สงสัย เมื่อสักครู่นี้เพิ่งจะถวายสังฆทานด้วยความเคารพสุดชีวิต ตอนนี้มาถึงกุฏิพระ แต่ดันเอาเท้าเขี่ยให้ เศรษฐีบอกว่าท่านถวายสังฆทาน สังฆะหมายถึงหมู่สงฆ์ทั้งหมด มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ท่านต้องเคารพ แต่ว่าสำหรับพระภิกษุรูปนี้โดยส่วนตัวแล้ว ความประพฤติใช้ไม่ได้ ท่านไม่เคารพ เอาเท้าเขี่ยให้ยังเสียดายเท้า แสดงว่าเศรษฐีท่านแยกแยะออก น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ